ถ้าคุณคิดว่าวอลเลย์บอลไทยยังไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นให้ลองมองไปที่ทีมสาวไทยรุ่น ยู สิบหก ที่กำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ ทีมสาวไทยรุ่นนี้เพิ่งทำสถิติคว้าชัยสองนัดติดต่อกัน โดยที่ยังไม่เสียเซตเลยในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศจอร์แดนซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะจะคัดเลือก สี่ ทีมไปแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบหก ที่ประเทศชิลีในปีหน้าแต่ที่น่าประหลาดใจคือทีมสาวไทยรุ่นนี้ไม่ได้เพียงแค่ชนะแต่พวกเธอยังทำให้เกมดูง่ายเห เหมือนการฝึกซ้อม ในนัดแรกพวกเธอเอาชนะออสเตรเลียไปอย่างสวยงาม สามถึงศูนย์ เซต และในนัดที่สองพวกเธอยังคงรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยม โดยไล่ทุบอินเดียไปอย่างไม่เกรงใจ สามถึงศูนย์ เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบสอง และ ยี่สิบห้าถึงสิบ ซึ่งเป็นผลที่สะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมตัวและกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดของทีมแต่คุณคิดว่าทีมสาวไทยรุ่นนี้จะสามารถรักษาฟอร์มนี้ไปจนถึงนัดสุดท้ายหรือไม่ นัดต่อไปพวกเธอจะพบกับไต้หวัน ซึ่งเป็นทีมที่มีประสบการณ์และความแข็งแกร่งเกมนี้จะเป็นการทดสอบที่แท้จริงสำหรับทีมสาวไทยรุ่นนี้คุณคาดหวังอะไรจากเกมนี้ และคุณคิดว่าทีมสาวไทยรุ่นนี้มีโอกาสไปไกลถึงแชมป์โลกหรือไม่ อย่าลืมติดตามและชื่อเชียร์ให้กับพวกเธอในนัดสุดท้ายของรอบแรกในวันที่ สาม พฤศจิกายน หกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย